มันก็กินเบ็ดได้ปะปากน้อย แถมปลายังเนาะ สวัสดีครับพบ YouTube ช่องบ่าวนอช่อนะครับบ่ได้พ้อกันดนแหละเนาะมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ อยู่ไม้ห้วยโพงนี่นะครับ น้ำขึ้นใหม่ๆครับ ตัวเหยื่อฮวกนะครับมีเบ็ดอยู่ นับเบิ่งแล้ว18หลังนะครับ18หลังนะครับ ไปตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับเข้าไปใส่เบ็ดกันว่าเฮาสิมานบ่มีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับไป ครับอันเกี่ยวหางครับ ลงมานี่ พอดินได้ โอเค ครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กระเบื้องครับมือแรง เอามายามกันว่าเขาสิมานบ่นะครับ ตัวแรก หล่อนครับบ่ถือ เบื้องล่างต่อไปครับ เบิ่ง มิดซีรี เหยื่อยังอยู่ครับ ตายแล้วบ่ ยังดิ้นอยู่ครับ ขั้นนี้ถือแล้วครับ ปลาเอียงมานี่ <laughs> ปลาเสียบพง ปลาปากแหลมครับ มันก็กินเบ็ดได้ปะปากน้อย <laughs> แล้วก็อยากเก็บกันครับ ถือแล้วครับขั้นนี้ ปลาคอหน่อย คือพี่น้อง ตัวหน่อยเจ้ะ ขออนุญาตเก็บครับ ทางนี้พี่เหยื่อยังครับ ไป ถือครับหล่อน ทางหล่นสั้นเถอะพี่น้อง เอ้า ครั้งนี้มีอาการครับ มีแต้มปลายังเนาะ โอ้ปลากระสูบครับ ปลาสูดหรือปลากระสูบ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะครับ ตัวเป็นไงเป็นไง เป็นอาการครับ ปลายังปะนี่ เป็นปลากดครับ ปลากด ตัวเป็นไงเป็นไง ดุดนะ มาแล้ว หนึ่งตัว เป็นปลากดครับปลากดเหลือง โอ้ อากาศคือร้อนครับ เอ้า หลังนี้โดนครับพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกระคุวะ ปลายังบ้านี่ โอ้ย เป็นปลาคอน้อย <coughs> คือน้อยแท้ เจ้าลูก อ้าย น้อยโพด เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ เดี๋ยวจังปล่อยเนาะ เก็บไปก่อน หกหกครับทางนี้ มีเครือไม้ มีน้ำ น้ำเป็นยังไง โอ้ย ยังคือเก่าอยู่ครับ เหยื่อยังเหมือนเดิม อุ้ย ปลาไปแล้ว มีอย่างเนี่ย คือน้ำติ่ง ว่ามีปลาอยู่ ต่อไปครับ เหลือบ่กี่คัน นี่สามสี่คันนี่แหละครับ หลังนี้ก็นิ่ง ผมไปนะครับ นิ่งอยู่ เหยื่อยังสบายดี ไป อันนี้ เหยื่อเบิด ขยะใส่เหยื่อครับ อู้ ปลา ปลายังลอยผ่าน ครับ นะ เดี๋ยวรอบสุดท้ายพี่น้อง ฮะ โกงๆ ครับ เฮ้ย โอ้ มีตัวครับ ปลายังบ้านี่ โอ้ ปลาคอ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ก็ถือว่าไข่อยู่ คือว่าใหญ่กว่าหมู่อยู่ เอ้ย ขออนุญาตเก็บกันครับ คันสุดท้ายแล้ว มาครับ เฮามาสรุปเบิ่งมื้อนี้ จักโตคืนนี้ ค่ำคืนนี้หมานกี่ตัว หนึ่ง กระสูบ สอง ปลากด สามปลาคอ สี่ปลาคอ ห้ากับปลาคอโอ้ยดิด หกเสียบปง สรุปเลย6ตัวครับคืนนี้ นะ นี่ครับ นะก็ถือว่ายังมีเตียบอยู่เนาะพี่น้อง ยังมันหมานอยู่ ย้ำกลับมาพี่น้องถือเสย ปลาคอใส่เดียวกันอีกแล้ว ครับ ใส่เดียวกัน เดี๋ยว ขออยากเก็บกันครับ สึกเลยพี่น้อง ขากลับโอ้ยมันกินเร็วเถอะ ครับ เพชรแค่18หลังผมกับว่า ยากมากก็คือว่ามันบ่ถือ พยายามข้าวเดียวนะครับ ขออยากเก็บกันครับ ยางกลับมาหมองเก่านะครับ ได้เพิ่มอีก2ตัวนะครับ เป็นไส้เป็นแว่นนะครับ คอใส่หน่อย มันก็คิดว่ามันบ่ถึงนะครับพี่น้องเพราะว่า เขาก็ย้ำผ่านไปแล้วกลับมาครับ เบ็ดกระซิบกว่าขั้นหนึ่ง มันก็กินเร็วครับ เพิ่มอีก2ตัวเป็น8ตัวนะพี่น้อง ไปครับกลับบ้านกันครับ พอกันยามเช้าครับพี่น้อง มาเก็บเบ็ดกันครับ อันนี้ก็ร้อน เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ อันนี้ก็ว่างเปล่า ท่านนี้ก็เป็นสีกลมๆ โอ้ถืออยู่พี่น้อง โอ้ตายจ่อย ได้ถือแต่ต้นๆเลยนะครับจนแข็ง เช้าก็มีฝนตกลงมานะครับ แต่ว่าบ่แฮง โอ้ย หลังนี้ก็มีตัวครับ ปลายัง ปลาค่ออีกแล้วครับ ใส่เดียวกันนี่แหละครับ ตายกันครับตัวนี้ ถืกแต่กลางคืนพู้นละ ขอเก็บก่อนครับ ตัว อันนี้เป็นเหยื่อเบิดครับ เอ้า มีตัวครับ เป็นปลายังวะ อุ้ย ปลากดครับ กดน้อย งามครับ ตัวซ้ำเมื่อคืนนี่แหละครับ ใส่เดียวกัน มาปากท่อ เอ้า ถืกบ่นี่ โอ้ย คือค่อยแท้ ปลาอิหยัง โอ้ย เป็นปลาเสื่อมครับ เสื่อม อ๋อ เกือบหลุด ติดปากน้อยเดียวครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ครับ ใกล้หลุดเลยนี่ <laughs> โอ้ย แต่บาจากว่านี้ไม่ได้กิน ขอเก็บก่อนครับ ไปได้ครับพี่น้อง <laughs> มันมานำกันอยู่นะครับเนาะ พอได้เบิ่งผลงานอยู่นะครับ กับหมายห้วยโพงนะครับ หมายงามๆ นะครับ หมายใกล้ๆ บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่จั่งพ้อกันใหม่นะครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ